มะแขวนอ่อนออกมายัง
ใส่หมดแล้วตำแล้ว
ใส่หมดเลยเหรอ
ใส่หมดอ่ะ
เอาเหลือไว้กลับไหม
อย่างเงี้ย
น่ากินจังเลย ใส่เยอะเลย เยอะๆเลย แซ่บๆใส่หอมแดงเยอะๆป่ะ
เดี๋ยวมาชิมเอา ใส่เยอะแล้ว
ใส่มาเลยครับ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
กระเทียมละใส่ยัง
ใส่หมดแล้ว โอ้มันอย่างน้อยแต่อย่างเยอะเหมือนเนาะ
อืม
โอ้นิดเดียว
มันฟูไง
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวค่อยเติม หอมเหมือนกัน
ไม่ได้ลวกเครื่องใน
ลวกกินไหน
เอาคั่วด้วย
เดี๋ยวก่อน
ใส่เกลืออีกหน่อยพ่อ เผ็ดนำแล้ว
เจ็ดอะไรได้
กระเทียมใส่ยัง
เดี๋ยวแล้ว
อันนี้ก็ล้างไม่สะอาด
พอแล้วพริก
พอแล้วเผ็ดเยอะเลย ใส่ค่ะ ใส่ให้หมดเลยเสียดาย
อืม
คนอดโหลดเหมือนของป้าอุดนี่ เขาว่ามันต้องใส่มะแขวนแห้งอีกหน่อยนะ
พอแล้ว
มันไม่หอมอ่ะ
พอแล้ว
ไม่ได้ค่ะ เอาคั่วครึ่งนะ
เป็นไง
อืม หอมยัง
หอมแล้วชิมแล้ว
ไม่รู้ฟิล์มจะกินอ้วนหรือเปล่า บูดยังเนี่ย
บอกคุณ
เออพอละ